วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆให้ได้มารู้จักกับร้านขนมไทยนะคะ ชื่อร้านเครือทิพย์แต่แต่สิ่งที่อยากจะแนะนำและนำเสนอมากกว่าขนมที่อร่อยแล้วนะคะ ก็คือการบริหารงานของร้านเครือทิพย์เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยจะเป็นการบริหารงานจากคนรุ่นใหม่นะคะ ซึ่งอายุไม่มากเลยนะคะ แต่ การการบริหารงานถือว่าใช้ได้เลยนะคะ ยังไงต้องขอพาเพื่อนๆมารู้จักกับเจ้าของร้าน คนใหม่ล่าสุดนะคะ คือคุณโป้งนะคะ คุณโป้งสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นไหมคะ ว่ายังหนุ่มอยู่เลย แล้วก็กับขนมไทยเนี่ย ยังไงต้องให้คุณโป้งเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่า ร้านเครือทิพย์เนี่ยเป็นมา
ประวัติร้านเนี่ยร้านชื่อเครือทิพย์เนี่ยนะครับเป็นชื่อของคุณทวด นะครับก็คือจริงๆร้านเนี่ยเริ่มด้วยคุณยายแต่ว่าคุณทวดเนี่ยเป็นพี่สาวของแม่คุณยายอีกทีนึงคือเครือทิพย์เนี่ยเขาเอ่อคุณทวดเครือทิพย์เนี่ยเขาเป็นเหมือนเจ้าของสูตรขนมอะไรอย่างเงี้ยครับคือจริงๆแล้วร้านเนี่ยว่าเริ่มจากคุณยายเนี่ยเมื่อก่อนท่านมีอาชีพเป็นครูแล้วก็ท่านรู้สึกว่าเป็นครูเนี่ยน่าจะเลี้ยงครอบครัวไม่สุขสบายนักไม่ไม่ ไม่น่าจะมีอาชีพที่น่าจะทำให้แบบไปได้ไกลกว่านี้ครับแล้วท่านมีฝีมือทางการขนมบ้างแล้วท่านก็อาศัยว่าเฮ้ยไปเรียนจากผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนแล้วก็โดย คุณทวดเครือทิพย์เนี่ยท่านก็จะเหมือนกับเป็นคนที่มีทำขนมเก่งแล้วก็มีสูตรขนมเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยครับท่านก็เลยให้สูตรมานะครับก็เลยจะได้เป็นสูตรโบราณรับรองเลยว่าสูตรที่ร้านเป็นสูตรตั้งแต่สมัย สามสี่ รุ่นนะเพราะสมัย น่าจะสักหลายสิบปีอาจจะถึงขั้นร้อยปีอะไรด้วยเพราะว่าเขาก็เรียนต่อๆกันมาอย่างเงี้ยนะครับ อ่า โทษนะครับ
แล้วแล้วจากประวัติที่แบบว่าคุณเป็นที่คุณยายก่อนนะคะคุณยายเสร็จมาคุณทวดแล้วมาถึงคุณโป้งเนี่ยได้ยังไงคะ
ใช่ครับ ก็จริงๆก็คือเริ่มมาจากคุณแม่แล้วก็มาคุณแม่ใช่ไหมครับก็มาถึงผมตัวผมเองเนี่ยเรียนมาทางด้านบริหารธุรกิจแล้วก็มีโอกาสทำงานทางด้านพวกโฆษณาทำ
ค่ะ
organizer อยู่แป๊บหนึ่งนะครับจริงๆยอมรับว่าตอนแรกเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีความคิดว่าจะมาทำอะไรทางด้านนี้เลยแต่ว่าเหมือนกับเราอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราทำงานออฟฟิศรู้แค่รู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยเราอยากทำงานออฟฟิศอยากอยู่ใส่สูทผูกไทอยู่ตามตึกออฟฟิศหรูๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เผอิญว่า วันหนึ่งเนี่ยเรากลับมาช่วยหมายถึงว่าเราก็มีกลับมาช่วยกันเพราะที่โรงงานกับที่บ้านเนี่ยมันเป็นที่เดียวกันถูกไหมครับแล้วพอเราเห็นคนกินเนี่ยเราทำขนมและเห็นขนมที่ ร้านเราทำแล้วคนกินแล้วเขาหน้าตามีความสุขอะเขารู้สึกว่ามันอร่อยเฮ้ยมันอร่อยทำไมสวยจังทำไมอร่อยจังแล้วก็รู้สึกว่าเออนี่แหละมันอาจจะเป็น สิ่งที่เราตามหาอยู่ก็ได้อะไรเงี้ยครับผมว่าเออแบบมันไม่ใช่งานออฟฟิศที่ว่าใครๆก็ทำแต่ว่าเฮ้ยอันเนี้ยเรามีโอกาสเรามีอะไรที่พิเศษคนอื่นอยู่ในมือทำไมเราถึงมองไม่เห็นมันล่ะก็เลยรู้สึกว่าเออเนี่ยแหละก็เลยตัดสินใจที่กลับมาจะมาทำขนมตรงนี้ครับ
อืมแล้วก็ใช้หลักการบริหารที่เราร่ำเรียนมาเนี่ยเสริมสร้างให้การประชาสัมพันธ์การวางแผนการตลาดแข็งแรงขึ้น
ใช่ครับ
และนับจากที่คุณโป้งมาจัดการกับร้านเครือทิพย์เนี่ยมีกี่สาขาคะณตอนนั้นนะ
ณตอนนั้นเหรอครับตอนนั้นมีประมาณสี่ถึงห้าสาขาประมาณสี่ห้าสาขาครับ
และที่นี่เป็นสาขาที่เท่าไหร่คะเป็นสาขาที่เจ็ดแสดงว่าหกสาขาเนี่ยมีที่ไหนบ้างคะ
ที่เจ็ด ก็คือมีที่ลาดพร้าวนะครับซอยหนึ่งตรงข้างๆยูเนียนมอลล์นะครับแล้วก็ลาดพร้าวซอยร้อยหนึ่งอยู่ตรงว่าอ่าโรงเรียนวัดบึงทองหลางนะครับแล้วก็มีเกษตรมีโชคชัยสี่นะครับแล้วก็มีตรงตลาดนัดการบินไทย นะครับ
ครบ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 แล้วมั้งอ่าครบเยอะนะคะ
ครบ ครบยังครบแล้วไหมครบแล้วใช่ไหม ครบแล้วใช่ไหมครับแล้วก็
แต่ยังไง มาที่นี่ง่ายกว่าที่สุดค่ะนะคะเราเราต้องมาที่ตลาดน้ำขวัญเรียมนะคะ
ใช่ครับง่ายที่สุดครับ ครับผม
ง่ายที่สุดแล้วเพราะว่าการเดินทางก็สะดวกนะคะเข้าได้ทั้งสองทางทั้งถนนเสรีไทยหกสิบแล้วก็ซอยถนนรามคำแหงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะคะ ทีนี้อยากให้เล่าว่าความยากง่ายของขนมที่มีอยู่ในในร้านเนี่ยขนมอะไรที่อาถามคำถามแรกว่าเออขนมอะไรได้รับความนิยมที่สุดในของเครือทิพย์ว่ามาปุ๊บมาร้านเครือทิพย์ต้องซื้อ
อืมถ้าที่นี่นะครับก็มันจะมีความจริงหม้อแกงก็ขายดีเนอะแต่ว่าแล้วก็มี ขนมชั้นลูกชุบที่มีคนมาถ่ายรูปเยอะนะผมเห็นนะครับเพราะว่าอย่างลูกชุบที่ร้านเนี่ยจุดเด่นของที่ร้านคือเราไม่ใช้เครื่องปั๊มเราใช้มือปั้นเหตุผลที่ใช้มือปั้นเพราะว่านึกถึงผลไม้ออกไหมครับผลไม้เนี่ยเวลาใส่ตะกร้าธรรมชาติผลไม้เนี่ยลูกมันจะไม่เท่ากันเมื่อเราใช้คนปั้นเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากันถึงผลไม้ด้วยเวลาเราเรียงอยู่ในตะกร้าหรือเวลาเราจัดเนี่ยมันจะเหมือนผลไม้จริงๆ
อ๋อมันก็จะดูถึงความแตกต่างนะคะอ๋อ
ใช่ครับแล้วก็อย่างทุกอย่างที่ดูทำยากเนี่ยก็จะจะมีทองหยิบอย่างเงี้ยครับถ้าดูที่อื่นเนี่ยทองหยิบมันจะมีแค่กลีบแค่ประมาณสี่ถึงห้ากลีบแต่ของเราเนี่ยทองหยิบของเราจะมีเก้ากลีบเดี๋ยวลองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับคือมีเก้ากลีบคือเวลาทำเนี่ยมันต้องใช้ฝีมือแล้วก็การฝึกหัดนี่ต้องใช้เวลาฝึกพอสมควรนะครับ
อืมแสดงว่าเป็นวิธีวิธีการจับจีบเนี่ยก็
ใช่ครับ
เป็นเคล็ดลับของครอบของครอบครัวเลยก็ว่าได้ว่าเรียนรู้กันมาเพราะฉะนั้นก็จะไม่เหมือนใครใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
แล้วเอ่อ ทำไมถึงเลือกที่นี่ล่ะคะ
ก็คือ เคยมีอ่ามีเคยว่ามี เคยที่ว่า คือตั้งแต่อาทิตย์แรกๆที่มีการเปิดตลาดน้ำอะครับผมก็ได้มีคนชวนเข้ามาดูแล้วผมก็เออรู้สึกว่าที่เนี่ยเนี่ยมันเหมาะกับเหมาะกับร้านเราเนอะมันดูน่าสนใจมีตลาดมีอ่าเหมือนกับมี แม่น้ำใช่ไหมไม่ใช่แม่น้ำเป็นเป็นคลองผ่านตรงกลางถูกไหมครับมีวัดสองฝั่งดูเออดูน่าสนใจเนอะแล้วก็แบบดูมีกิจกรรมทำตอนเช้ามีพระมีพระท่านมาบิณฑบาตถูกไหมครับแล้วก็มีตลาดริมน้ำด้วยที่ซึ่งไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับแล้วก็ดูมีวัดเนี่ยดูน่าสนใจมากก็เลยลองเข้ามาติดต่อตรงนี้ดูอะครับ
รอง แล้วแล้วผิดหวังไหมคะ
ไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวังเลย
นะคะ เพราะว่าเอ่อการ <coughs> และและและสินค้าที่นี่เนี่ยเอ่อถ้าที่ตลาดน้ำเนี่ยอันไหน ขายดีที่สุด
ขายดีเกือบทุกอย่างนะครับเพราะว่าคนเขาเยอะแล้วแต่จะมี
ขายดีทุกอย่าง เดี๋ยวจะให้ต้องรบกวนคุณป้องค่ะชมว่าอะไรที่ขายดีแล้วก็
ใช่ครับ
ต้องขอชิม
<laughs> ก็จะมี
<laughs> ขอชิม เพราะว่าคุณแม่เนี่ยก็ชอบคุณแม่วันนั้นพาคุณแม่มาคุณแม่ก็ทานคุณแม่ชอบนั่นหาชอบทองหยิบฝอยทองไอ้ขนุนทองหยอดชอบเซตเซตเซตถวายพระค่ะ
ที่ดูใช่ครับ ครับใช่เพราะว่า
นะคะเดี๋ยวยังไงต้องให้คุณโป้งพาชม
ด้วยความที่ว่าอย่างที่บอกครับว่าเป็นวัดถูกไหมครับฉะนั้นพวกเซตพวกฝอยทองหยิบทองหยอดขนมที่ชื่อเป็นมงคลทั้งหลายเนี่ยก็จะค่อนข้างขายดีนะครับแล้วขนมหม้อแกงก็ขายดีหม้อแกงตะโก้ลูกชุบขนมชั้นอะไรอย่างเงี้ยครับค่อนข้างขายดี
หม้อแกงเนี่ย ต้องต้องขอชิมนิดนึงว่าจะเหมือนกับหม้อแกงทั่วไปหรือเปล่า
ใช่ครับเดี๋ยวลองดูได้ครับผม
นะคะนะนะคะ และยังไงเดี๋ยวยังไงพี่รบกวนนิดนึงอยากฝากเชิญชวนเพื่อนๆที่ อยู่ในที่เข้าเข้ามาดูในเว็บไซต์ตลาดน้ำขวัญเรียมของเรา แล้วก็อยากจะมาหาคุณโป้งที่ ร้านเครือทิพย์สาขาตลาดน้ำขวัญเรียมมายังไงคะ
ก็มาที่ตลาดน้ำขวัญเทียนด้วยนะครับร้านผมจะอยู่ ตรงที่เป็นก่อนเป็นสะพานข้ามของฝั่งมาดูสะพานด้วยสะพานสวยมากนะครับ
อ๋อ
ก็อยู่ตรงตรงตรงตีนสะพานพอดีเลยนะครับ
อยู่ฝั่งเหนือนะคะเข้าทางถนนเสรีไทยหกสิบนะคะแล้วหาที่จอดรถแล้วก็เดินตรงเข้ามาเลยนะคะ
ครับผม ครับ
จะผ่าน ร้านค้าหลากหลายนะคะ แล้วก็จะมีจุดเด่นตรงของร้านคุณโป้งนี่ก็คือจะอยู่ตรงทางขึ้นสะพานนะคะ ขึ้นมาชั้นสองนะคะ ที่จะไปเพื่อที่จะเดินข้ามไปที่ สะพานสติของเรานะคะ บริเวณนั้นก็จะมี เรือสำหรับรับคนโดยสารชม ทิวทัศน์สองฝั่งคลอง จะมีร้านเครือทิพย์มีป้ายให้เห็นเด่นชัดนะคะ แต่ยังไงเดี๋ยวเราอ่ะจะ ให้คุณโป้งเนี่ยพาไปชมร้านนะคะ แล้วก็แนะนำ กันว่าขนมอะไรที่อร่อย แล้วก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆมามาลองชิมดูนะคะ ยังไงเดี๋ยวตามมาเลยค่ะ
เดี๋ยวครับยังไงเดี๋ยวอ่าถ้าอยากสนใจข้อมูลของร้านเครือทิพย์อยากดูขนมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เครือทิพย์ ดอท คอม นะครับเครือทิพย์ภาษาไทยนะครับ
เป็นเรื่องอะไรที่ดิฉันไม่ลืมค่ะ
สระเอคอควายรอเรือสระอือออ่างแล้วก็ทอทอทหารสลีพอพาน ยอยักษ์กะลันครับผมฝากเลยแล้วก็แล้วก็ Facebook slash เครือทิพย์ขนมไทย dot com นะครับ ขอบคุณครับ
ไปเดี๋ยวเราไป
อ่าเนี่ยครับถ้าลองเดี๋ยวลองชิมอันนี้ดูนะครับ อันนี้ขายดีเพราะว่าเป็นขนมรวมหลาย ๆ อย่างของที่ร้านนะครับ
อ๋อ อันนี้ อันนี้นี่เองที่เป็น
ใช่
ของหลาย ๆ ชิ้น อันนี้ที่พี่เคยบอกกับคุณโป้งว่าพี่จะชิม
เนี่ยมีขนมมีขนมหม้อแกงด้วยครับอ่า
หม้อแกงนะคะเพราะว่าหม้อแกงนี่มันหลายสำนักเหลือเกินค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันต้องขอชิมก่อนนะคะ ว่าสำนักนี้จะเหมือนกับอะไรนะแม่กิมไลท์แม่กิมอะไรสารพัดกิมนะคะ ขอชิมคุณเครือทิพย์นะคะ อร่อยนะคะ ความแตกต่างก็คือ รู้สึกว่ามันแน่นค่ะ เนื้อขนมแน่นนะคะ ไม่ไม่ยุ่ยยุ่ยเหมือน เหมือนเหมือนอันอื่นนะคะ ใช้ได้ค่ะ อร่อยมากค่ะ อันนี้นะคะ
อันนี้เป็นสังขยาครับผม
นี่สังขยาฉันชิมทั้งสองอย่างเลยนะคะ อืมสังขยาหอมค่ะ
มีฝอยทองนิดโรยตรงหน้าด้วย
ใน ในนี้มันจะมีน้ำไม่ใช่น้ำตาลปกติแน่เลย อ้าว ไม่รู้ ดีใจ ดีใจนะคะ
คนรู้จักครับ
อันนี้อันนี้มีน้ำตาลที่ไม่ใช่น้ำตาลทรายใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นน้ำตาลปี๊บอะครับ
รสชาติบอกเลยนะคะ
ใช่ น้ำตาลผึกนะครับก็น้ำตาลปี๊บแล้วผึกคล้ายๆกัน
อืม อร่อยค่ะ
เป็นน้ำตาลเมืองเพชรด้วยนะครับ
เมืองเพชรด้วยใช่ไหมคะดิฉันขอชิมสองอย่างก่อนนะคะเพราะเดี๋ยวตากล้องจะอิจฉานะคะ เดี๋ยวเก็บไว้ให้ตากล้องมั่ง
ข้าวหลามตัด
อร่อยค่ะ confirm อร่อยนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยสงสัยต้องเอาฝอยทองค่ะ เพราะคุณแม่เนี่ยชอบมาก
ข้าวหลามตัด
ขอฝอยทองพี่กล่องหนึ่ง
ค่ะข้าวหลามตัดก็อร่อยนะคะ
ยังไง ยังไงเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมนะคะ มา มาถึงที่นี่นะคะ ต้องแวะร้านเครือทิพย์เพราะว่าของเขาอร่อยจริงๆ ยังไงอย่าลืมนะคะ วันนี้ลาคุณป้องก่อนขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
นี่เท่าไหร่เนี่ย